แวบๆ คืออะไรเอ่ย สบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นทางในประเทศและก็ทางต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผาแชนแนล ทักทายสบายดีกันในยามสวยๆ เนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบุปผาผู้เก่าผู้เดิม ดำเนินรายการอีกคือเก่าเนาะ ซึ่งสำหรับ PFC ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากสาวลาว สนับสนุนช่องสาวลาวแชนแนลโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะ ข่าวดีของเฮาก็คือ แทนแทน พินนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาได้พินแล้วพี่น้อง ดีใจหลายเนาะ ได้พินช่องสาวบุปผาแชนแนลเนาะ ถือว่าเป็นใบประกาศนียบัตรพี่น้องเนาะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกพี่น้อง ได้สองใบเลยเนาะ เพราะว่าเฮาส่งพินไปสามสี่เทื่อพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาขอพินไปเนาะ ถือว่าช่องนี้ถือว่าได้ไวนะพี่น้องเนาะ ช่องก่อนนะบ้ากันดนพี่น้องเอ้ย 4-5 เดือนพู้นจั่งได้เนาะ ช่องก่อนนะเนาะ ช่องนี้ได้ไวพี่น้อง โอ้ย ดีใจหลายเนาะที่ได้ แล้วก็สบายแหละพี่น้องบัดนี้ ได้อันนี้มาแล้วก็สบายใจ <laughs> ซึ่งใบพินนี่ก็เฮาก็บ่ได้ไปเอาเองนะพี่น้องเนาะ เฮาให้อ้ายยูทูบเบอร์ไปเอาให้พี่น้องเอ้ย ให้หมู่ของอ้ายเฮาไปเอาให้ เพราะว่าเพิ่นไปเบิ่งพินของเพิ่นแล้วเพิ่นก็เบิ่งพินให้เฮาเลยเนาะ เพิ่นก็เลยเอามาให้เนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ อ้ายอองเนาะพี่น้องเนาะ ทิดอองพี่น้อง เพิ่นเอามาให้เนาะ <laughs> ดีใจพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็มาเฮ็ดคลิปสั้นๆ แจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสาวบุปผาได้พินแล้ว ยังบ่ได้แต่เงินพี่น้องเอ้ย <laughs> เงินนี่คือสิยังเหิงอยู่ เพราะว่ายอดวิวนี่ โอ้ย 10 วิวพี่น้องเอ้ย 10 วิว 20 วิวเนาะ <laughs> จะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปติดตามรับชมคลิปสาวบุปผา ให้กำลังใจสาวบุปผาแหน่เด้อ <laughs> ยอดวิวบ่มี <coughs> กะเป็นคลิปชีวิตประจำวันนะพี่น้องเนาะ ช่องนี้เนาะ ช่องสาวบุปผาแชนแนล นี่เป็นคลิปชีวิตประจำวัน แล้วก็อัปเดตอาการป่วยต่างๆ สาวบุปผาก็ลงในคลิปนี้เนาะ ส่วนช่องสองสาวลาวเชโนจะเป็นคลิป รีแอคชั่นโดยเฉพาะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมให้กำลังใจสาวบุปผาแหน่เด้อ ที่ช่องสาวบุปผาแชนแนลเนาะ แล้วก็ช่องสาวลาวเชโนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาขอตัวลาไปก่อน สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย